สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนในระบบออนไลน์กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ กับคุณครูพลอยสุนิดาคำมงคุณค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้วนะคะ เรื่องสัตว์รอบตัวเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูพลอยจะไปแนะนำสัตว์นะคะ ให้เด็กๆพอรู้จักนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สัตว์มีมากกว่าที่คุณครูพลอยแนะนำอีกนะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ไปศึกษาเพิ่มนะ ตัวแรกเด็กๆจะต้องรู้จักดี นี่คือตัวอะไรคะ ผีเสื้อนะคะ นก มด ผึ้ง แมว ไก่ ปู ปลา กุ้ง นี่เป็นตัวอย่างนะคะ จริงๆสัตว์มีเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆอาจจะได้แนะนำนะคะ แนะนำสัตว์ที่เด็กๆรู้จักนะคะ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะให้ทำท้ายคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักสัตว์กันดีกว่านะคะ ลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายสัตว์นะคะ สัตว์นี่นะคะเขาก็มีหู มีตา มีจมูก มีปาก มีขา มีเท้านะคะ เหมือนกับคนนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าที่นะคะ ของอวัยวะนะคะ ภายนอกของสัตว์ที่เรารู้จักนะ ว่าอวัยวะของเขาเนี่ยมีไว้ทำอะไรบ้าง มีหน้าที่คล้ายๆกับของมนุษย์หรือของคนหรือเปล่านะคะ อ้าว วันนี้คุณครูยกตัวอย่างคือเจ้ากระต่ายตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอวัยวะภายนอกของกระต่ายกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง เหมือนกับคนหรือเปล่า หรือว่าเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นไหมนะคะ ไปดูตัวแรกเลยนะคะ ไปดูที่หูก่อนเลยนะคะ หูของกระต่ายก็จะมีลักษณะเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ หูของสัตว์มีไว้ทำอะไร มีไว้รับฟังเสียงต่างๆเหมือนกันนะคะ หูของมันก็มีไว้ฟังเสียงเหมือนหูของเรานะคะ ต่อไปเลื่อนมาที่ตา ตาของกระต่ายมีไว้ทำอะไร ก็มีไว้ สำหรับมองนะคะ ให้เห็นสิ่งต่างๆนะคะ มองอาหาร มองศัตรูนะคะ มองสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะคะ มาดูจมูกของกระต่ายค่ะ จมูกของกระต่ายก็มีหน้าที่ดมกลิ่น มีหน้าที่หายใจแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ เพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นปากนะคะ กระต่ายก็มีปากเหมือนกันกับเรานะคะ อ้าว ปากกระต่ายมีไว้ทำอะไร ปากของกระต่ายก็มีไว้กินอาหารนะคะ เอาไว้ส่งเสียงร้องใช่ไหมคะ กระต่ายเขาจะพูดเหมือนเราไม่ได้นะคะ แต่เขาจะสามารถสื่อสารให้กับเพื่อนกระต่ายของเขาฟังได้นะคะ ต่อมามาดูขาค่ะ ขาของกระต่ายมีไว้ทำอะไรอะคะ ขาของมันก็มีไว้ยืนเดิน แล้วก็ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ มาดูอวัยวะภายนอกอันสุดท้ายที่เราจะมองเห็น นะคะ ก็คือเท้าของมันนะคะ เท้าของกระต่ายมีไว้ทำอะไร มีไว้รับน้ำหนักตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตว่ากระต่ายเขามีอะไรปกคลุมร่างกายเขาอยู่คะ เขามีขนนะคะ มีขนไว้สำหรับปกคลุมร่างกายของเรานะคะ เอาไว้ปรับอุณหภูมิให้เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นได้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้คุณครูพลอยจะพาเด็กๆนะ มาทำแบบฝึกหัดกัน ที่ครูพลอยบอกแล้วว่าเมื่อกี้นะคะว่า สัตว์นะมีเยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาดูว่าเด็กๆคิดแตกต่างจากคุณครูพลอยหรือเปล่านะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์เล่มสีน้ำเงินแบบนี้ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 65 เดี๋ยวตรงนั้นจะมีแบบฝึกนะคะ ให้เด็กๆทำ ใช้เวลาไม่นานเลย ถ้าเด็กๆตั้งใจนะคะ 5-10 นาทีก็เสร็จแล้ว เด็กๆก็สามารถที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะคะ เปิดไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาสรุปกันดีกว่า เมื่อกี้คุณครูพลอยบอกไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะภายนอกของสัตว์ที่เราสังเกตเห็นได้นะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่คุณครูพลอยนำลูกกระต่ายมาให้เด็กๆดู นะคะ เด็กๆเห็นอะไรนะคะ ที่เป็นอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นนะคะ เขามีอวัยวะอะไรบ้างนะ วงกลมวงแรกนะคะ มีคำว่าตานะ ตาเด็กๆเห็นว่ากระต่ายมีตาไหมคะเมื่อกี้ มีนะคะ กระต่ายมีตาหรือสัตว์อื่นๆก็มีตาเหมือนกันนะคะ เอ๊ะ สัตว์มีหูไหม สัตว์มีหูไว้ฟังเสียงเหมือนกันกับเรานะคะ เอาสัตว์มีจมูกไหมคะเด็กๆ สัตว์มีจมูกค่ะ มีไว้สำหรับดมกลิ่นหรือแม้แต่เอาไว้หายใจเพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซใช่ไหมคะ เอาสัตว์มีปากไหมคะเด็กๆ สัตว์มีปากนะคะ สัตว์มีปาก สัตว์มีผิวหนังไหมคะ มีผิวหนังนะคะ มีผิวหนัง เอาไว้ปกคลุมร่างกายนะคะ สัตว์บางตัวก็มีขนหนาขนฟู สัตว์บางตัวก็มีขนไม่เยอะนะคะ มีผิวเรียบๆนะคะ แล้วแต่ชนิดของสัตว์เนาะ สัตว์มีขาไหมคะ สัตว์ที่เรามองเห็นก็จะมีขานะคะ ส่วนใหญ่ แต่สัตว์บางชนิดก็ไม่มีขานะคะ สัตว์มีเท้าไหม สัตว์มีเท้านะคะ บางชนิดก็ไม่มีใช่ไหม แต่ที่เราเรียนเมื่อกี้นี้เป็นกระต่ายนั้นมีนะคะ ทีนี้ คุณครูพลอยจะให้เด็กๆลองวาดรูปนะคะ วาดรูปสัตว์ที่เด็กๆรู้จักนะคะ ที่เด็กๆรู้จัก แล้วก็ บอกนะคะ บอก หน้าที่นะคะว่า หน้าที่ของอวัยวะภายนอกที่เด็กๆสังเกตเห็นนั้นนะคะ มันใช้อะไรนะคะ คุณครูพลอยนะคะ เลือกภาพสุนัขนะ เด็กๆอาจจะวาดภาพหรือจะตัดภาพก็ได้นะ แล้วแต่นะ คุณครูพลอยเลือกภาพ หมาน้องหมาเนาะ น้องหมาสีขาว เพราะว่าครูพลอยชอบเลี้ยงหมาที่บ้านนะคะ จากนั้นเด็กๆก็จะมาอ่านหน้าที่ของมันตรงนี้นะคะ ข้อ1เขาบอกว่ามองเห็นสิ่งต่างๆ เอ๊ะ หมามันใช้อะไรในการมองคะ ใช้ตาใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ รับฟังเสียง เอ๊ะ หมามันใช้อะไรฟังเสียงคะเด็กๆ ใช้หูเหมือนกับคนเรานั่นเองนะคะ ข้อที่3ค่ะ ดมกลิ่นและหายใจนะคะ ดมกลิ่นและหายใจ หมามันใช้อะไรดมกลิ่นและหายใจคะ มันก็ใช้จมูกเหมือนกันกับเรานะคะ มาดูข้อที่4 กินอาหาร หมาใช้อะไรกินอาหารคะเด็กๆ ใช้ปากนะคะ อวัยวะปากนะคะ ข้อ5ค่ะ ปกคลุมร่างกายนะคะ มันก็คือขนหรือผิวหนังของมันนั่นเองนะคะ ข้างในขนก็จะเป็นผิวหนังนะคะ ต่อมา อวัยวะที่ใช้ยืนเดินหรือว่ารับน้ำหนักตัวก็คือ ขาของมันนั่นเองนะคะ เอาล่ะ วันนี้คุณครูพลอยนะคะ อันนี้เสนอเป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูพลอยหวังว่าเด็กๆจะมีสัตว์ที่แปลกใหม่นะคะ หรือว่าสัตว์ที่ไม่ได้แบบ เหมือนที่คุณครูพลอยยกตัวอย่างมานะ เพราะว่าสัตว์มีหลายชนิด อันนี้จะให้เด็กๆคิดนิดนึงนะคะ ช่วยคุณครูคิดนะคะ เราจะได้คำตอบที่แตกต่างจากคุณครูพลอยนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปมาให้ครูพลอยดูด้วยนะ ครูพลอยจะได้ให้คะแนนเด็กๆนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูพลอยก็ขอจบการเสนองานหรือว่าเสนอคลิปของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ